มาดูแรกก่อนนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้มีอาการแน่นหน้าอกกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเขาบอกว่าที่นี่มีคนไข้ที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่เยอะ แล้วก็อนาคตเนี่ยอาจจะมีห้อง cath lab นะครับอยู่ที่หลวงพระบาง ก็ต้องมีเคสที่มีความสำคัญนะอย่างแรกอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับตำแหน่งเนี่ยหัวใจคนเราอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ หัวใจก็อยู่ทางด้านซ้ายตรงตำแหน่งนี้ครับ แล้วก็เวลาเจ็บเนี่ยเขาบอกว่าเจ็บเหมือนมีคนมาเหยียบถ้าดูในรูปจะเห็นว่าเขาเอามือกุมหน้าอกที่ฝั่งซ้ายครับคนไข้จะบอกว่าเจ็บแน่นเหมือนมีคนมาเหยียบไหมครับลักษณะนี้เฉพาะครับ แล้วก็เวลาร้าวอะครับ เราพูดถึงการร้าวนะมันอาจจะร้าวมาที่ขากรรไกรด้านซ้ายก็ได้ครับ หรือไม่ก็ร้าวมาที่หัวไหล่ด้านซ้ายนะ ทีนี้ต้องระวังนะครับ ตอนนี้เป็นหัวใจนะเราพูดถึงสิ่งที่ต้องเราพูดถึงลักษณะของพูดถึงลักษณะทั่วๆไปที่พบก็คือแน่นตรงนี้นะแล้วก็เน้นว่ามันอาจจะมีบางโรคอะที่แน่นตรงเนี้ยแต่ทำให้เราไม่คิดถึงหัวใจก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นบางคนตรงนี้เขามีลิ้นปี่คนเราส่วนใหญ่จะเป็นกระเพาะอาหารอักเสบอะครับเขาก็จะมาแน่นตรงลิ้นปี่หลายคนก็เคยเป็นใช่ไหมบางทีแน่นตรงลิ้นปี่เรารู้สึกแบบอาจจะเป็นกระเพาะหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอาจจะเป็นโรคหัวใจก็ได้นะตำแหน่งนี้บอกยากเป็นว่าถ้าเกิดว่าแน่นแน่นเราจะแยกได้ยังไงนะครับ ถ้าหากว่าแน่นที่ลิ้นปี่แล้วมีอาการใจสั่นด้วย ต้องพยายามถามว่ามาที่ด้านซ้ายหรือเปล่ามีลักษณะเหมือนโดนเหยียบไหมถ้ามีก็อาจจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดต้องระวังนะครับ เราพลาดกันเยอะเรื่องของอาการจุกลิ้นปี่เนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าให้ยาลดกรดแล้วมันไม่ดีขึ้นต้องตรวจคลื่นหัวใจนะครับ หรือว่าถ้าสงสัยก็ควรจะต้องตรวจคลื่นหัวใจนะ อันนี้ก็ได้นะครับแน่นอกที่ตำแหน่งด้านซ้ายเนี่ยร้าวไปหัวไหล่ซ้าย ถ้าเราเป็นกู้ชีพอะครับที่นี่อาจจะมี EMT paramedic อยู่ที่นี่นะ ถ้าเราไปรับคนไข้หรือว่าคนไข้มาที่โรงพยาบาลเราโรงพยาบาลในจังหวัดประเทศลาวเลยครับทำยังไงดีครับ เราก็ต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจใช่ไหมครับก็ต้องติด lead ด้วย ติดดูว่า มีผู้ช่วยเปลี่ยนอันนี้เป็นทีมที่มาด้วยกันนะครับ มาจากสยามแอมบูเลนซ์มาช่วยสอนครับครับ ติดเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับติด lead นะครับจริงๆแล้วมันก็มีการติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เป็น 12 lead ใช่ไหมครับ เราอาจจะเคยเห็นที่ติด 12 lead แล้วปริ้นเป็นกระดาษนะครับ แต่ว่าบางสถานที่อาจจะไม่มี อย่างเช่นโรงพยาบาลชุมชนของประเทศไทยก็ไม่มีนะครับ บางที่ก็ไม่มีเครื่อง EKG 12 lead บางที่ก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าอยู่ที่นี่เขามีเครื่องก็มีเครื่องที่เป็นมอนิเตอร์เครื่องใหญ่ๆ เคยเห็นใช่ไหมที่มันสามารถช็อตไฟฟ้าได้ครับ เครื่องนี้มันจะไม่ได้มี 12 lead นะบางรุ่นก็จะมีแค่ 5 lead นะก็ติดตำแหน่ง 5 lead ถ้าดูในภาพนี้จะเห็นอยู่นะครับ เราก็ใช้ปุ่ม 5 ปุ่มติด ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะได้คุยกันว่ามันติดตรงไหนบ้าง เห็นว่าก็จะมีตรงนี้ครับ RA เราก็ติดตำแหน่งด้านขวานะเหนือกับหัวนมไปหน่อยนะตรงนี้เขาเรียกว่าช่องว่างซี่โครงที่ 1 ช่องว่างซี่โครงที่2นะครับ เราติดด้านขวา 1 อันนะ right atrium RA ครับ ตรงนี้แล้วก็ติดด้านซ้าย ตรงช่องว่างซี่โครงที่ 2 อันหนึ่งนะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับก็ติดที่ด้านขวาอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งก็มาติดที่ด้านซ้ายตรงแถวชายโครงนะครับ ส่วนตรงกลางเนี่ยจะติดตรงลิ้นปี่ก็ได้ หรือว่าจะติดแถวๆตรงช่องว่างซี่โครงที่ 4 ก็ได้ เราต้องจำภาพนี้ให้ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในเครื่องที่เขาใช้ช็อตไฟฟ้ามันก็จะมีรูปให้อยู่แล้วครับ เราก็เอาปุ่มทั้ง 5 ปุ่มเนี่ยนะมันจะมีขาวดำแดงเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็มาติดเนี่ยดูรูปให้ได้ตามนี้ครับ จริงๆแล้วมันก็สามารถมันก็ไม่เชิงว่าจะทดแทน 12 lead ได้นะถ้าเป็นไปได้ พรุ่งนี้ก็น่าจะได้คุยว่าวิธีการติด 12 lead ทำยังไงนะครับใช้ให้ได้ แต่ว่าถ้าไม่ได้จริงก็เอาเนี่ย5 lead อย่างน้อยก็อาจจะแปลผลอะไรได้บ้าง ใช่ไหมครับ สมมติว่าติดแล้วเป็นอย่างเงี้ย เห็นไหมพอเราติดครบ 5 lead แล้วปรากฏว่าคลื่นมันเป็นแบบนี้เห็นไหมครับ มันลักษณะมันยกใช่ไหมครับ ST มันยก ST มันยกนี่เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ย มันเหมือนภูเขาไหมครับ มันเหมือนน้ำแล้วก็เป็นภูเขาขึ้นมาเนี่ย เป็นภูเขายอดๆพวกนี้อันนี้ไม่ปกติสงสัยว่ากล้ามเนื้อหัวใจน่าจะขาดเลือด แล้วก็ดูคนนี้นะ เราติดเสร็จเราก็วัดความดันด้วย ความดันเขาก็สูงใช่180 110แล้วก็ออกซิเจนปลายนิ้วต่ำใช่ครับ ได้ 88แปลว่าคนไข้อาจจะมาด้วยเหนื่อยแน่นหน้าอกด้วยแล้วก็เหนื่อยด้วย แล้วก็ออกซิเจนปลายนิ้วมันดูต่ำครับ คนไข้หายใจเร็วนะ24ครั้ง ปกติคนเราหายใจกี่ครั้ง 18ไม่ใช่ ประมาณนี้มันเร็วอะครับ24อะก็สรุปว่าอย่าลืมติดนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงได้อธิบายวิธีการติดว่าติด5 lead เนี่ยติดยังไง ถ้ามีโอกาสเราจะได้ติดไปถึง 12 lead ถ้ามีเวลาจะได้ดู แล้วก็อย่าลืมวัดออกซิเจนด้วยนะ มันพบร่วมกันนะครับ ทีเนี้ยเวลาที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดบางคนมีภาวะหัวใจวายร่วมด้วยครับดูนะครับแล้วทีนี้เมื่อกี้เราคุยเรื่องนี้ใช่ไหมครับ เรื่อง ST ที่มันยกอะครับ แล้ว ST ปกติมันแล้ว EKG ปกติเป็นยังไง นี่เป็นแบบพื้นฐานนะถ้าเรามีเครื่องอยู่ที่บ้านของเราเอ้ยที่โรงพยาบาลไม่ใช่ที่บ้านนะแล้วเราก็ดูว่ามันยกยังไงครับ ผมให้ดูลักษณะของ normal EKG นะครับ EKG คลื่นหัวใจที่มันปกติมันก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ครับเห็นไหมหัวใจที่ปกติมันต้องมีลักษณะ อันนี้เราดูนะปกติแล้วปกติคืออะไรอ่ะเมื่อกี้ที่บอกไม่ปกติใช่ไหมครับ มันจะยกแบบเนี้ย มันก็จะมีมันยกขึ้นอ่ะเห็นไหมมันเหมือนภูเขาอะครับ มันยกขึ้นเป็นภูเขาเลยอ่ะเหมือนภูเขาอ่ะภูสีอะครับขึ้นไปเป็นยอดเนี่ยมันขึ้นไปอ่ะเป็นภูเขาอย่างเงี้ยครับ แล้วมาดูว่าแล้วปกติคืออะไรอ่ะคลื่นหัวใจปกติถ้าเราติด5 lead อย่างเงี้ยมันก็จะเห็นนะครับ มันจะมีตัวแรกเนี่ยโค้งแรกเขาเรียกว่า P แล้วก็ลงล่าง Q R S แล้วก็ T แบบเนี้ยครับอาจจะมี U ได้นะ แล้วก็มี P Q R S T อันนี้เขาเรียกว่า normal sinus rhythm ลักษณะมันเป็นแบบว่ามันปกติ เปิดประตูครับมีน้องหมอลาวอยู่เข้ามาเลยครับ <laughs> สดมากนี่น้องหมอทรงศักดิ์ครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับผม <laughs> ครับไลฟ์สดครับ
ไลฟ์สด
ครับ
ของเรียวมาก
เดี๋ยวผมทำงานต่อครับ <laughs> ก็อันนี้ก็คือปกตินะเห็นไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อธิบายว่าเอ๊ะแล้วตอนที่ติดมอนิเตอร์เครื่องที่เรามีอะครับ เราก็จะเห็นอย่างเงี้ยปกติ อาจจะหาสาธิตก็ได้นะ ผมว่าสาธิตได้นะครับ ก็เอาคนพยาบาลนี่แหละที่เป็นสาธิตเอามาติดให้ดูเลยครับไหมพยาบาลผู้ชายมาติดให้ดูแล้วก็เนี่ยเห็นว่าเนี้ยนี่คือปกติจะได้จำได้ว่าเป็น P นะมี QRST อย่างเงี้ยครับ ทีเนี้ยพอกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นสิ่งที่เราต้องรู้ครับจะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยตัวนี้เขาเรียก S ใช่ไหมครับนี่เขาเรียก T อ่ะเราดูเส้นราบเนี่ยอย่าลืมเส้นนี้นะครับ เวลาที่ราบเราใช้เส้นนี้เป็นแกนนะเราหาตัว P แล้วเส้นที่ราบของมันนะครับ เราต้องอธิบายให้ได้นะหาเส้นที่ราบเนี่ยแล้วเป็นแกนนะครับ แล้วตัวข้างหลังเนี่ยเส้นนี้มันยกขึ้นไปจากเส้นนี้เราถือว่า ST ยกเห็นไหมครับ ตัวนี้คือตัว P ใช่ไหมถ้าเราเห็นนะ P แล้วก็เส้นนี้ครับเป็นแกนเขาเรียก PR segment เนี่ย เส้นนี้เป็นแกนเส้นสีแดงอ่ะมันไม่ควรจะยกไปกว่าเส้นสีแดง แต่เห็นไหมครับจุดเนี้ยมันควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหมมันขึ้นไปต้องกี่ช่องอะหนึ่งสองสามสี่ห้ามันขึ้นไปต้องห้าช่องเลยครับ คือมันยกไงเขาเรียกว่า ST ตรงนี้คือแบ่ง ST ST ยก ถ้าเราแปลเป็นภาษาพูดอังกฤษก็เรียกว่า ST segment elevation นะก็คือมันยกอะดังนั้นเนี่ยเราต้องแยกให้ได้นะ ถ้าติด5 lead เราเห็นว่าเหมือนภูเขาอะเราหาเส้นนี้ให้เจอเส้นสมมุติอะแล้วมันยกขึ้นไปอะมันยกเกินกว่า1ถึง2ช่องนะครับ ก็แปลว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดพอได้นะ ผมให้ดูรูปนี้นะครับ อีกรูปหนึ่งก็ยกเหมือนกันนะ อันนี้เป็น P ใช่ไหม เราลากเส้นสมมุติเส้นนี้ครับ คือถัดจากมันไม่ควรจะสูงกว่านี้แล้วครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันยกขึ้นอ่ะ ST มันยกมันเหมือนภูเขาอะเหมือนภูสีอะมันยกขึ้นนะก็แปลว่ากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด อันนี้คือเราพอเราเห็นคลื่นหัวใจแบบนี้เราก็บอกว่าสงสัยคนไข้ที่มาหาเราที่ลาวน่าจะเป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแน่ๆเลยใช่ไหมแล้วหัวใจมันมีอะไรบ้างนะหัวใจมีกล้ามเนื้ออะไรบ้าง มีเส้นเลือดมาเลี้ยงนะ เดี๋ยวให้ดูว่าการติดคลื่นหัวใจมันสามารถบอกเส้นเลือดได้พวกนี้อธิบายได้ใช่ไหมครับ <laughs> พอได้ครับ ต้องผมมาซ้อมให้พูดครับ เพราะว่าผมจะได้แบ่งเวลาไปช่วยดูคนไข้ที่ลาวครับจะให้น้องๆพยาบาลน้อง EMT ของสยามเขาช่วยอธิบายครับผมว่าวาดรูปมาให้ครับผมว่าคิดว่าการมีรูปทำให้อธิบายง่ายขึ้นครับผมเมื่อกี้ตอนแรกที่มาก็แบบภาษาเหรอผมว่าคนที่นี่เขาพูดภาษาลาวนะครับผมว่าภาษาลาวกับภาษาไทยก็ใกล้ๆกันนะครับ แต่มันก็จะมีบางคำที่เราอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่ผมว่าการใช้รูปภาพยังไงก็เข้าใจครับ อาจจะภาษาเป็นอุปสรรคแต่ว่ารูปภาพก็สื่อได้ เมื่อกี้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดใช่ไหม อันนี้ถ้าอีกอันหนึ่งก็น่าจะอยู่นี่หัวใจก็จะมีสองเส้นนะ นี่คือหัวใจของคนเราครับ หัวใจก็จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงสองเส้น เส้นเลือดมันก็จะมีด้านซ้ายครับ หัวใจมีเส้นเลือดมาเลี้ยงสองเส้นนะ มีเส้นด้านซ้ายครับ แล้วก็เส้นด้านขวาครับคำว่าเขาเรียกว่า coronary artery ครับ artery ไปถึงเส้นเลือดแดงนะที่มันจะอุดตันเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยคำว่า corona มันก็เป็นวงอ่ะเป็นวงเหมือนมงกุฎใส่เข้าไปครับนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นเส้นเลือดสองเส้นนะ มีเส้นเลือดซ้ายเนี่ยซ้ายนี่ก็ขวา ตรงที่ผมว่าในตรงนี้ก็คือเป็นกล้ามเนื้อหัวใจครับ ทีนี้ถ้าหากว่ามีลิ่มเลือดอุดตันอย่างคนเมื่อกี้เขามาด้วยแน่นหน้าอกใช่ไหมแน่นด้านซ้ายแล้วก็คลื่นหัวใจ ST มันยกครับใช่ไหมเขาแน่นด้านซ้ายคือซ้ายคือตอนที่มีหัวใจอยู่แน่นมาก แล้วก็มันอุดตรงเนี้ยปึ้งกล้ามเนื้อหัวใจส่วนด้านล่างเนี่ยขาดเลือดหมดเลยครับ มันขาดเลือดไงมันอุดปึ้งกล้ามเนื้อหัวใจก็ขาดเลือด พอกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเนี่ยมันก็เลยทำให้คลื่นหัวใจมันดูยกสูงแบบเมื่อกี้ ST elevate มันก็อุดได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เส้นเลือดด้านซ้ายก็อุดตันได้ เส้นเลือดด้านขวาก็อุดตันได้ ซึ่งเราดูได้จากการตรวจคลื่นหัวใจ ดังนั้นเนี่ยการตรวจคลื่นหัวใจให้เร็วที่สุดเนี่ยก็เลยมีประโยชน์ ถ้าเราสงสัยนะครับ สงสัยถ้ามาคนไข้มาหาเราที่ห้องฉุกเฉินแล้วก็มาด้วยการแน่นหน้าอกข้างซ้าย หรือว่าปวดลิ้นปี่แล้วไม่หายสักทีหนึ่งร้าวมาที่หัวไหล่อย่างเงี้ย ถ้าไม่มั่นใจก็ตรวจคลื่นหัวใจเลย เพราะคลื่นหัวใจจะบอกให้เราเห็นเลยว่ากล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือดหรือเปล่า เหมือนเมื่อกี้ที่คุยเรื่องของ ST elevate นะครับ ทีนี้เมื่อกี้ออกซิเจนมันได้เท่าไหร่นะจำได้ไหมครับ ออกซิเจนมันได้ 90 88เองมันต่ำมาก ปกติคนเราออกซิเจนก็ประมาณสัก ครับปกติคนเราออกซิเจนประมาณสัก 95 ขึ้นไปนะ95 96 ถ้าเรา เคยวัดใช่ไหมที่ปลายนิ้วครับ แต่ว่าคนเนี้ยเมื่อกี้มีแน่นหน้าอกที่ด้านซ้ายด้วย แล้วก็คนไข้ก็มีลักษณะของเหนื่อยนะคนไข้หายใจตั้ง 24 ครั้งดูเหนื่อยครับ นอนราบนะครับ นอนราบไม่ได้นะคือให้คนไข้นอนราบมันก็เหนื่อยลุกขึ้นมานั่งนะครับ ลักษณะนี้ก็แบบว่าเขาน่าจะมีภาวะหัวใจวายร่วมด้วย เพราะว่าเนี้ยตรงนี้ผมวาดหัวใจใช่ไหมถ้ากล้ามเนื้อหัวใจมันขาดเลือดนะครับ คือปกติหัวใจก็ส่งเลือดไปเลี้ยงปอดทั้งสองข้างนะไปฟอกที่ปอดแล้วกลับมาที่หัวใจใช่ไหมหัวใจจะส่งเลือดจากไปปอดนะครับ ไปฟอกแล้วก็กลับมาที่หัวใจ แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าหัวใจมันขาดเลือดมันวายอ่ะหัวใจมันขาดเลือดนะครับ น้ำที่อยู่ในปอดมันกลับเข้าหัวใจไม่ได้ไงมันไปไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีน้ำท่วมปอด อันนี้สีชมพูคือเนื้อปอดนะครับ แล้วก็เห็นว่าสีขาวนี่คือน้ำครับ มันมีน้ำอยู่ในปอดเนี่ย ก็คือมันไม่สามารถกลับหัวใจได้เพราะหัวใจมันแย่ครับ แล้วก็ในท้องเห็นไหมครับ ผมว่าท้องแบบท้องใหญ่มีน้ำในท้องด้วย เพราะว่าน้ำในท้องก็กลับเข้าหัวใจไม่ได้เหมือนกัน เพราะหัวใจมันวายครับ แล้วขาก็เหมือนกันนะครับ น้ำเส้นเลือดเลือดดำที่กลับขามันกลับไม่ได้ ก็จะบวม มันก็เลยทำให้ขาบวมเวลากดมันก็จะบุ๋มครับแล้วทีนี้คนไข้ก็มาด้วยไอด้วย เพราะว่าการที่มีน้ำในปอดมีอะไรไปกระตุ้นปอดคนไข้ก็จะไอเยอะ ลักษณะเนี้ยลักษณะที่บอกว่าน่าจะเป็นหัวใจวาย แล้วก็เราวัดออกซิเจนมันก็ต่ำได้ 88 มันเกิดขึ้นได้กันนะครับ เวลาที่กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดบางครั้งก็มีภาวะหัวใจวายร่วมด้วยนะ นี้มาดูเรื่องการรักษาดีกว่า รักษานี่หมายถึงว่าในห้องฉุกเฉินนะครับ ไม่ว่าจะที่ลาวหรือว่าที่ไทยอ่ะถ้าหรือว่าเป็นเราเป็นกู้ชีพมา EMT ครับ เราไปเจอคนไข้ที่บ้านเนี่ยครับเราคิดว่าน่าจะมีเราตรวจคลื่นหัวใจมันยกนะเราคิดว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแล้วครับ เราจะทำยังไงบ้าง ตั้งสติก่อนนะ โทรที่เบอร์อะไรดีครับ 1669 ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดที่เป็นที่ประเทศไทยแต่ว่าเราถ้าเป็นประเทศไทยเราก็โทรที่ 1669 แต่ว่าในเมื่อเราเป็นกู้ชีพใช่ไหมเราเป็น EMT เราเป็น 1669 เอง เราโทรหาใคร เราก็ต้องมีความรู้ครับ อันนี้ก็คืออย่างแรกเนี่ยเราก็จับหลักว่า A B C D ตัวนี้ก็คือ Airway คนไข้ก็พูดได้ไม่มีปัญหา แต่ว่าคนไข้เหนื่อยนะเมื่อกี้ออกซิเจนเท่าไหร่จำได้ไหมครับ 88 นะ เพราะว่าเขามีภาวะหัวใจวายร่วมด้วย เราก็ควรจะให้ออกซิเจนนะ ถ้าไม่ให้เขาก็คงแย่ เราก็จะเลือกให้นะครับ จะให้เป็น cannula ใส่เหมือนที่จมูกก็ได้ หรือว่าจะให้เป็น อันนี้เขาเรียก mask with bag อะครับ ก็เป็นหน้ากากครอบแล้วก็มีถุงออกซิเจนนะซึ่ง 2 ตัวนี้ต่างกันที่ปริมาณออกซิเจนใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะให้ออกซิเจนได้ประมาณ 3 ลิตรเนี่ยอันนี้ก็ได้ถึง 10 ลิตรเลย แต่ว่าก่อนใช้ต้องระวังนะครับ เวลาใช้เนี่ยถ้าเราเป็นกู้ชีพนะตอนที่เปิดออกซิเจนเราก็ต้องเอานิ้วอุดตรงถุงไว้ก่อนนะครับ เพื่อให้ถุงมันพอง ถ้าถุงมันไม่พองมันก็จะไม่ได้ 10 ลิตรอย่างที่เราต้องการนะครับ อันนี้ก็เลือกใช้นะ นี่มันจะมีปลีกย่อยนะครับ อันนี้ผมวาดให้ดู เราให้จนกระทั่งออกซิเจนเป็น 92 นะครับ สมัยก่อนเนี่ยเรารู้สึกว่าให้ไปเถอะออกซิเจน ยิ่งให้เยอะก็ยิ่งดี แต่ว่างานวิจัยพบว่าคนไข้ที่เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดแบบเมื่อกี้ครับ ถ้าเราให้ออกซิเจนมากๆเนี่ยออกซิเจนอาจจะเป็นพิษต่อเขาได้ สมมุติว่าเราให้เต็มเลยอ่ะอยากให้ปลายนิ้วมันได้ 100%เราหวังว่าคนไข้น่าจะดีขึ้น งานวิจัยพบว่าคนไข้แย่ลงนะครับ แย่ลงเพราะว่าออกซิเจนปริมาณเยอะเนี่ยมันจะทำให้เส้นหัวใจตีบมากขึ้น ปัจจุบันแนะนำให้แค่ 92 นี่งานวิจัยชัดเจนนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเราก็เลือกนะ เราจะใช้ cannula แบบเนี้ยใส่จมูกหรือว่า อันเนี้ยก็เอาแค่เนี้ยอย่าให้มันเกิน อย่าให้มันมากกว่านี้ครับสัก 92 ถ้าน้อยกว่า 92 ก็เริ่มให้ออกซิเจน อย่างเคสเมื่อกี้ครับผมวัดออกซิเจนได้ 88 ใช่ไหมผมก็เลยให้ แต่พอให้เนี่ยผมก็อาจจะบอกคุณพยาบาลว่านี่เราให้แค่ cannula ก็พอมั้งเพราะว่าเราต้องการให้เป็น 92อะเราอาจไม่จำเป็นต้องให้ mask with bag ขนาดนี้เพื่อให้เป็น100ก็ได้ เพราะว่างานวิจัยชัดเจนว่ามันอาจจะไม่ดีครับเนาะมาดูต่อครับ แล้วทีนี้ออกซิเจนก็เป็นสิ่งที่ต้องคุยนี่เป็นเรื่องอัปเดตครับมาอัปเดตที่ลาวด้วยออกซิเจนก็อยู่ที่ 92 ผมวาดไว้ มันจะมียาตัวอื่นอีกนะครับ มันก็จะมียาที่ให้ใช่ไหมเราคิดถึงสรุปว่าคนนี้เราคิดถึงอะไรครับกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดใช่ไหมครับ เราคิดถึงภาวะหัวใจวายร่วมด้วย เรารู้จักการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจครับขอบคุณครับ เราก็จะให้ยา อันนี้เป็นสไลด์สุดท้ายมั้งครับอธิบายได้นะครับพรุ่งนี้มีสยามแอมบูเลนซ์ครับครับโอ้มีลายเสื้อเนี่ยขอดูเสื้อได้ไหมครับ เสื้อใช่ไหมไว้โชว์เสื้อครับ Medical สยามแอมบูเลนซ์ครับขอบพระคุณที่มาช่วยครับกันว่าคนหอเกือบ6 ชั่วโมงครับนี่ครับยาครับ ตัวแรกนะครับ ก็จะให้แอสไพรินครับเมื่อเราสงสัยว่าคนไข้เป็นกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดอยู่บางชุมชนใช่ไหมหรือว่าอยู่ที่ลาวนะครับ เราตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจมันยกใช่ไหม ST ยกเราก็จะให้ยาชื่อแอสไพรินครับแอสไพรินเป็นยาที่ป้องกันลิ่มเลือดป้องกันไม่ให้มันเป็นลิ่มเลือดซ้ำคนไข้มีเส้นเลือดตีบอยู่แล้วครับ มันตีบจากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันมีโอกาสเป็นซ้ำอีกนะเราก็จะให้แอสไพรินเราจะให้เยอะนะครับ ที่นี่อาจจะมี 81 มิลลิกรัมนะแอสไพรินจะมี 2 ขนาดจะมี 81 มิลลิกรัมก็คือเม็ดเล็กๆครับอีกอันนึงก็เป็นเม็ดใหญ่ๆสีชมพู 325 มิลลิกรัม จริงๆแล้วเราก็ให้กินแอสไพรินให้เคี้ยวนะครับหมายถึงทุบให้ละเอียดแล้วให้เคี้ยวนะเพื่อให้แตกตัวได้ดี ถ้าเรามี 81 เราก็ให้ 4 เม็ดนะ1 2 3 4 แต่ถ้าเรามียี่ห้อที่เป็น 32 325 มิลลิกรัมก็ให้ 1 เม็ดลองมาคำนวณก็ได้ครับ 81คูณ4ได้เท่าไหร่ครับนักเรียน81 8 4 32ครับก็คือมันก็คือ 320 มิลลิกรัมนะครับแต่ว่าไอ้เม็ดที่เป็นสีชมพูใหญ่ๆมันมีขนาด 3 2 5 325 มิลลิกรัมมันหายแค่ 5 มิลลิกรัมครับก็คือถ้าโรงพยาบาลเราไม่มีขนาด 325 มิลลิกรัมเราก็เลือกให้ 81 ก็ได้ครับแต่ว่าให้ 4 เม็ดนะมันก็จะถัวๆใกล้ๆกันใช่ไหม320 กับ 325 มิลลิกรัมแต่ปัญหาคือว่าถ้าเกิดว่าโรงพยาบาลเรามีเป็น 325 มิลลิกรัมเคยเห็นใช่ไหมครับสีชมพูอะมันมีเคลือบอะครับเหมือนเคลือบแบบเหมือนเคลือบลูกกวาดนะครับถ้าให้คนไข้เคี้ยวฟันแตก เราต้องทุบนะเพื่อให้มันแตกอะครับให้เขาเคี้ยวเคี้ยวไม่ได้มันเคลือบอะครับแต่ถ้าเป็นแอสไพรินแบบเนี้ย81 มันอาจจะเคี้ยวได้มันขมนะให้เคี้ยวนะครับเราจะไม่ให้กลืนนะเคี้ยวเขาให้เคี้ยวก่อนเพราะว่ามันจะได้ออกฤทธิ์ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าไม่เคี้ยวมันแตกตัวได้ไม่ดีเราต้องการให้มันออกฤทธิ์เร็วไงใช่ไหมเราก็ต้องเคี้ยวอะครับต่อมานะครับเคสเนี้ยเขามีภาวะหัวใจวายด้วยใช่ไหมออกซิเจนเขาต่ำอะแล้วก็เราฟังเสียงปอดมันมีเสียง crepitation เหมือนขยี้ผมอะเขาน่าจะมีหัวใจวายด้วยเราก็อาจต้องให้ furosemide นะครับยาขับปัสสาวะเพื่อให้ปัสสาวะออกจากทางไตครับคนไข้ก็จะได้อาการน้ำท่วมปอดเมื่อกี้ก็จะได้ดีขึ้น เราอาจจะมีการให้ยาอมใต้ลิ้นนะครับ เพราะว่ายาเนี้ยมันจะช่วยยาชื่อ Isordil 5 มิลลิกรัมอมใต้ลิ้นเนี่ยอมเข้าไปใต้ลิ้นเนี่ยเพื่อให้มันทำให้เส้นเลือดดำมันเส้นเลือดมันขยายครับคนไข้เส้นเลือดที่มันตีบอยู่อะมันขยาย ก็หวังว่ามันน่าจะช่วยได้บ้าง Isordil ก็อมนะครับ สุดท้ายเนี่ยเคสเนี้ยอาจจะไม่ได้ให้น้ำเกลือนะครับ เพราะว่าเราคิดถึงเรื่องของภาวะหัวใจวายใช่ไหมเออถ้าเรายิ่งให้น้ำเกลือ มันก็ยิ่งท่วมปอดเข้าไปใหญ่ ก็อาจจะเป็น HEP lock เฉยๆ เราควรจะคาเข็มไว้นะครับ เพราะว่าคนไข้หัวใจวายแล้วกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเป็นคนไข้วิกฤต เราไม่รู้ว่าเขาจะหัวใจหยุดเต้นหรือเปล่าใช่ไหมไปเปิดเส้นตอนที่เขาหัวใจหยุดเต้นก็แย่เราก็ควรจะคา HEP lock ไว้ครับ ก็จบแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะคุยกันเรื่องของคลื่นนะคลื่นหัวใจว่าแบบนี้เขาอ่านว่ายังไงด้วยพรุ่งนี้ก็ดูได้ในเพจนะครับอธิบายได้ไหม ได้ครับตามนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ก็อยู่ที่ลาวครับ แล้วก็อยู่ที่หลวงพระบางด้วยครับ